ค่ะก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันใหม่นี้นะคะ ที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมนะคะ วันเวลาที่ยอดเยี่ยมสำหรับเราทุกวันเรื่อยไป คุณพระเจ้าตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่ เราจะมีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ แล้วก็ถวายเกียรติแด่พระเจ้า คุณพระเจ้าที่เราตื่นขึ้นมา เราสามารถที่จะตื่นเต้นกับการที่เรามีชีวิตอยู่ นั่นคือความเชื่อของเราด้วยนะคะ ในพระวจนะคำของพระเจ้าในหนึ่งเทสโลนิกาบทที่ห้าข้อที่สิบเจ็ดนะบอกกับเราว่าจงอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอ วันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่ว่าตื่นเต้นกับการอธิษฐาน หรือตื่นเต้นกับประโยชน์ของการอธิษฐานนะคะ เมื่อเราเข้าใจความสำคัญแล้วก็วัตถุประสงค์ที่สูงขึ้นของการอธิษฐาน เราจะมีใจตื่นเต้นที่อยากจะอธิษฐานแต่ถ้าเราไม่ได้เข้าใจไม่ให้ความสำคัญและไม่เข้าใจวัตถุประสงค์เมื่อเราอธิษฐานที่สูงขึ้น คือการอธิษฐานเนี่ยมันมีระดับ เราก็จะไม่ให้ความสำคัญ แต่ถ้าเราเข้าใจนะว่าการอธิษฐานหรือวัตถุประสงค์ของการที่เราอธิษฐานนั้นน่ะนะคะ มีสิ่งที่สำคัญยอดเยี่ยม มีสิ่งที่ไม่ธรรมดา เมื่อเราอธิษฐานอย่างต่อเนื่อง ตอนขณะที่เราอธิษฐานเราก็อาจจะไม่ได้เห็นอะไรที่ปรากฏขึ้น แต่เราก็ยังสัตย์ซื่อในการอธิษฐาน อธิษฐานแล้ว อธิษฐานอีก อธิษฐานทั้งภาษาความคิดแล้วก็ภาษาฝ่ายวิญญาณ เพราะว่าเรามีจิตใจที่ตื่นเต้นในเรื่องการอธิษฐาน เราจะเห็นบรรยากาศเปลี่ยน เราจะเห็นชีวิตของเราเปลี่ยน เราจะเห็นเมืองของเราเปลี่ยน เราก็จะเห็นสิ่งที่พระเจ้าทรงสัญญานั้นจะปรากฏขึ้นอย่างแน่นอน เราก็เคยอยู่ในบรรยากาศที่พระเจ้ายังไม่ตอบ แต่เราก็สัตย์ซื่อในการอธิษฐาน เราจะไม่บ่นแม้ว่าในขณะที่เราอธิษฐานยังไม่มีอะไรที่ปรากฏขึ้น แต่เราก็ยังเชื่อว่าการอธิษฐานของเรานั้นจะมีคำตอบแน่นอน คำตอบจะมาถึงเราแน่นอน ท่าทีของเราก็คือให้เรามีใจตื่นเต้นที่จะอธิษฐาน มีความเชื่อ มีใจหิวกระหาย มีใจร้อนรน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการอธิษฐานเป็นภาษาแปลกๆ ภาษาฝ่ายวิญญาณ ความสวยงามอย่างหนึ่งที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ทรงกระทำในชีวิตของพวกเราก็คือในฐานะที่เราเป็นบุตรของพระเจ้าก็คือการที่พระองค์ทรงประทานความสามารถในการพูดภาษาแปลกๆให้กับเรา เมื่อเราพูดภาษาแปลกๆ คำพูดหรือถ้อยคำที่เราพูดไม่ได้เป็นการกระทำของมนุษย์แต่เป็นมาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า เอเมน ตั้งแต่ก่อนนะคะ ฉันยังไม่รู้จักกับพระเจ้า ฉันก็ไม่ได้รู้เรื่องนี้ แต่พอเรามารู้จักกับพระเจ้าคืนดีกับพระเจ้า เราได้มีโอกาสเรียนจากพระวจนะคำของพระเจ้า และเปิดเผยสำแดงเกี่ยวข้องกับภาษาฝ่ายวิญญาณ หรือภาษานะคะ ที่เชื่อมต่อกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราก็ได้มี ประสบการณ์กับพระวิญญาณบริสุทธิ์จนเราได้รับบัพติศมาด้วยพระวิญญาณด้วยการพูดภาษาแปลกๆเป็นสัญลักษณ์การที่เราได้ภาษาสวรรค์หรือภาษาฝ่ายวิญญาณ เพราะฉะนั้นเราก็ให้ความสำคัญ ในการที่จะพูดเพราะว่าเราต้องตื่นเต้นกับภาษาฝ่ายวิญญาณด้วยเราต้องเข้าใจว่าเราไม่ได้กำลังพูดกับมนุษย์เรากำลังสื่อสารกับองค์พระผู้เป็นเจ้าเรากำลังทูลพระเจ้าในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสี่ข้อที่สองเพราะว่าคนที่พูดภาษาแปลกๆนั้นไม่ได้พูดกับมนุษย์แต่ทูลต่อพระเจ้า เพราะว่าไม่มีใครเข้าใจได้ เขาพูดเป็นความล้ำลึกโดยพระวิญญาณ ถ้าเราไม่มีของประทานในการแปลเราก็จะไม่ทราบเลย แม้แต่คนพูดนะเพียงแต่นะคะมอบลิ้นของเราให้กับพระเจ้าในการใช้เป็นภาชนะของพระเจ้าในการสื่อสารกับพระเจ้าพูดภาษาฝ่ายวิญญาณเมื่อเราอธิษฐานด้วยภาษาแปลกๆเรากำลังสามัคคีธรรมกับพระบิดาใช้ความเชื่อเรากำลังสื่อสารกับพระองค์ผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยภาษาสวรรค์นี่เป็นสิ่งที่ ช่างเป็นพระพรเราต้องเห็นคุณค่าเราต้องเห็นคุณค่าให้ความสำคัญถ้าไม่สำคัญพระเจ้าไม่ให้พูดภาษาแปลกๆพระเจ้ารู้ว่าภาษาฝ่ายวิญญาณภาษาแปลกๆนะคะ เป็นวัตถุประสงค์ที่สูงขึ้นในการอธิษฐานเป็นภาษาที่เรากำลังเชื่อมต่อกับสวรรค์เรากำลังสื่อสารกับองค์พระผู้เป็นเจ้านะคะเอเมนฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าเมื่อเราอธิษฐานด้วยภาษาแปลกๆมันช่วยกระตุ้นฤทธิ์อำนาจขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่อยู่ในวิญญาณของเรา คือฤทธิเดชคือฤทธานุภาพเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาเหนือเราในหนังสือกิจการบทที่หนึ่งข้อที่แปด เราต้องรักษาให้พร้อมใช้งาน และใช้เพื่อพระสิริของพระองค์การอธิษฐานด้วยภาษาแปลกๆจะช่วยให้เราแข็งแรงในฝ่ายวิญญาณจะช่วยให้เราเข้มข้นไปกับพระวิญญาณจะช่วยให้เราแข็งแรงฝ่ายวิญญาณ ช่วยปรับปรุงทำให้เราพร้อมที่จะตอบสนองต่อการทรงนำเราจะไวต่อเสียงของพระวิญญาณถ้าไม่สำคัญพระเจ้าก็คงไม่บอกเรา ใครที่พูดภาษาแปลกๆจะทำให้เขาเจริญขึ้นหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสี่ข้อที่สี่หรือข้อที่สองบอกว่าเพราะว่าคนที่พูดภาษาแปลกๆนั้น นะไม่ได้พูดกับมนุษย์แต่ทูลพระเจ้าเพราะว่าไม่ไม่มีใครเข้าใจได้เขากำลังพูดความล้ำลึกในฝ่ายวิญญาณเพราะฉะนั้นการพูดภาษาแปลกจะทำให้ชีวิตของเราเป็นชีวิตที่เชื่อมต่อกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ และเป็นชีวิตที่เข้มแข็งได้เพราะว่าพระเจ้าก็บอกกับเราในข้อที่สี่บอกว่าเรากำลังสื่อสารกับพระเจ้าไม่พอแต่พระเจ้าบอกว่าจิตวิญญาณของเราจะจำเริญขึ้นการพูดภาษาแปลกๆส่วนตัวจะทำให้คนคนนั้นเจริญขึ้นในฝ่ายวิญญาณ จะไม่เจริญได้ยังไงล่ะคะ เพราะว่าเรากำลังติดต่อกับผู้ที่ยิ่งใหญ่ก็คือพระเจ้า เพราะฉะนั้นการที่เราพูดภาษาแปลกๆ เราจำเป็นจะต้องเข้าใจด้วยว่าเรากำลังสื่อสารกับองค์พระผู้เป็นเจ้า เราต้องเชื่อว่าพระเจ้ากำลังเจิมเราใช้นะลิ้นของเราใช้ปากของเรา เรากำลังพร้อมในการที่จะนะตอบสนอง เพราะว่านะ เอ่อ เราถูกกระตุ้นจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ เมื่อเราใช้เวลาในการสามัคคีธรรมกับองค์พระผู้เป็นเจ้า ผ่านการอธิษฐานโดยพระวิญญาณ มากเท่าไหร่ พระลักษณะและก็บุคลิกภาพของพระองค์ก็จะเป็นจริงแล้วก็สำแดงผ่านชีวิตของเรามากมากขึ้น ลองไปทำเป็นการบ้าน ถ้าพระเจ้าบอกมันต้องเป็นจริง ถ้าพระเจ้าพูดมันเป็นเรื่องที่สำคัญ และเป็นพระประสงค์ของพระเจ้า ที่พระเจ้าว่าจงให้เราอธิษฐานสามัคคีธรรมกับพระเจ้าด้วยภาษาฝ่ายวิญญาณ เป็นภาษาสวรรค์เป็นภาษาที่เรากำลังเชื่อมต่อกับพระเจ้านั่นเอง และภาษาความคิดนะเราก็อีกระดับหนึ่ง บางคนอธิษฐานก็เรียกว่าในเวลาเดียวกันทั้งสองภาษาก็ได้ ฉันเองก็ใช้ประจำ เดี๋ยวภาษาความคิด เดี๋ยวภาษาฝ่ายวิญญาณ เมื่อเราอธิษฐานช่วงแรกๆอาจจะเป็นภาษาความคิด และเมื่อเราอธิษฐาน อ่า เขาเรียกว่าติดไฟ ภาษาฝ่ายวิญญาณก็ไหล ก็ทำให้เราเนี่ยเข้มข้นไปกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราจะไวต่อเสียงของพระเจ้า เราจะพร้อมที่จะใช้ฤทธิเดช เราพร้อมที่จะรับใช้ เราพร้อมที่จะขับผีนะ เราพร้อมที่จะวางมือรักษาโรค เราพร้อมที่จะประกาศข่าวประเสริฐ พร้อมในการต่อต้านบาปต่อต้านมารต่อสู้ ถ้าเราไม่ได้เตรียมพร้อมในการอธิษฐาน ไม่ได้ตื่นเต้นการอธิษฐาน เท่ากับเราไม่มีพลังในการต่อต้านต่อสู้กับสิ่งต่างๆ วิกฤตต่างๆ ที่ประเดประดังเข้ามาหรือสิ่งแวดล้อมที่เลวร้าย เพราะฉะนั้นการพูดภาษาฝ่ายวิญญาณ การพูดภาษาแปลกๆ เรากำลังเชื่อมต่อกับพระเจ้า เราจะมีพลัง เราจะใช้ฤทธิเดชของพระเจ้าอย่างเขาเรียกว่าฉับพลัน เป็นการเตรียมพร้อมในฝ่ายวิญญาณ มันช่วยกระตุ้นฤทธิเดชฤทธิอำนาจของพระเจ้าที่อยู่ในวิญญาณของเรานะคะ คือฤทธานุภาพเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาเหนือเราและเราก็ให้ความสำคัญ เราต้องรักษาแล้วก็พร้อมใช้งาน แล้วก็เพื่อพระสิริของพระองค์ การพูดภาษาแปลกๆ เราพร้อมที่จะใช้งาน เราพร้อมที่จะใช้ฤทธิเดช เราพร้อม เราพร้อมไปกับพระสิริของพระเจ้านั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นทุกวี่ทุกวันอย่าลืมภาษาฝ่ายวิญญาณ อย่าลืมตื่น ตื่นเต้นกับการอธิษฐานนะ อย่าลืมตื่นเต้นกับการอธิษฐานในภาษาแปลกๆ ในภาษาฝ่ายวิญญาณ เราจะไม่อธิษฐานเป็นภาษาแปลกๆ อ่า เมื่อเราถูกกดดันจากวิกฤตเท่านั้น ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง แต่เราจะพูดภาษาฝ่ายวิญญาณเป็นชีวิตของเรา เหมือนท่านอัครทูตเปาโลบอกว่า ข้าพเจ้าพูดภาษาแปลกๆ มากมากมากทั้งวัน เดินทางไปไหนก็แล้วแต่ฉันจะบอกให้บางครั้งเมื่อเรานอนใช่ไหมคะและเราวิญญาณของเราไปพบกับบางสิ่งบางอย่างปะทะกับโลกฝ่ายวิญญาณภาษาแปลกๆช่วยได้จริงๆบางทีขณะที่เรานะไปเผชิญกับโลกฝ่ายวิญญาณพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็อยู่กับเราอธิษฐานเพื่อเราอธิษฐานแทนเรา ก็ทำให้เรามีชัยชนะเอเมนเพราะฉะนั้นนี่คือประโยชน์ของการอธิษฐานในภาษาฝ่ายวิญญาณและพระคำพระเจ้าบอกกับเราว่าจงอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอจงขมักเขม้นในการอธิษฐานนะคะตื่นเต้นกับประโยชน์ของการอธิษฐานเราจะรับพระพรขอให้เราเชื่อเรื่องฤทธิเดชคำอธิษฐานทั้งอธิษฐานภาษาความคิดทั้งอธิษฐานภาษาแปลกๆสิ่งที่พระเจ้าบัญชากับเราเราต้องมีความเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มหาศาลอย่าให้เราต่อต้านการอธิษฐานอย่าให้เราที่จะสิ้นหวังหดหู่และเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าไม่อยากอธิษฐานเพราะว่าเราเหนื่อยกับการงานเราเหนื่อยกับปัญหาเราเหนื่อยกับเรื่องต่างๆเราต้องยิ่งอธิษฐานเพราะว่าคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมมีพลังทำให้เกิดผลพระเจ้าจะตอบเราเราจะไม่เสียเวลาหลายคนไม่ใช้เวลาในการอธิษฐานแต่ใช้เวลาบ่นแต่ใช้เวลาทำสิ่งที่ไร้สาระวันนี้เราต้องการที่จะได้รับคำตอบไหมถ้าเราต้องการอย่าเสียเวลาจงปฏิบัติ จงให้ความสำคัญจงตื่นเต้นในเรื่องการอธิษฐานนะเราก็ทราบดีว่าประเทศใดที่ใส่ใจสนใจการอธิษฐานคริสตจักรใดที่ใส่ใจสนใจการอธิษฐานไม่ว่าจะเป็นเกาหลีไม่ว่าจะเป็นแอฟริกาไม่ว่าจะเป็นนะประเทศใดๆมันจะมีการฟื้นฟู มันจะมีการเปลี่ยนแปลงระบบนิเวศก็จะเปลี่ยนระบบรัฐบาลก็จะเปลี่ยนระบบทุกระบบในโลกนี้จะมีผลกระทบ เมื่อคริสตจักรให้ความสำคัญในเรื่องการอธิษฐานและครอบครัวของเราเหมือนกันชีวิตของเราเหมือนกันก็จะรับการเปลี่ยนแปลงเมื่อเราอธิษฐานพระเจ้าจะเป็นผู้ที่จะตอบคำอธิษฐานของท่าน สรรเสริญและขอบคุณพระเจ้านะคะ เราต้องเข้าใจในมิติฝ่ายวิญญาณด้วยการอธิษฐานเป็นเรื่องฝ่ายวิญญาณถ้าเราบอกว่าเราเป็นของพระเจ้าแล้วก็เป็นคนฝ่ายวิญญาณเราจะไม่ทิ้งการอธิษฐานทั้งภาษาความคิดภาษาแปลกๆเราจะพึ่งพาพระเจ้าอย่างต่อเนื่องและอย่างอย่างสม่ำเสมอ ในหนึ่งเอ่อหนึ่งเทสโลนิกาบทที่ห้าข้อที่สิบเจ็ดเป็นคำสั่งด้วยจงอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอ คำว่าจงเป็นคำสั่งที่พระเจ้าสั่งให้ลูกๆให้ผู้เชื่อให้ทุกท่านทุกชีวิตทั้งเด็กและผู้ใหญ่วัยหนุ่มวัยสาวบุรุษสตรีนะคะที่รู้จักกับพระเจ้าให้เราขยันในการอธิษฐาน เอเมนให้เราที่จะเข้าใจว่าเราเป็นผู้ที่ถูกเรียกให้เข้าสู่การสามัคคีธรรมกับพระบิดาในสวรรค์ตั้งแต่อยู่ในโลกนี้ก็คือการอธิษฐานนี่แหละขอบคุณพระเจ้าที่เรารู้จักกับพระเจ้านะเรายังติดต่อกับพระเจ้าได้นะคะตั้งแต่อยู่ในโลกใบนี้ไม่ใช่จากโลกนี้ไปเราจึงจะได้ไปคุยกับพระเจ้าแต่อยู่ในโลกนี้พระเจ้าก็ต้องการที่จะพูดคุยกับเราสนทนา ปราศัยกับเราเราเองก็จะต้องมีความตื่นเต้นกระตือรือร้นหิวกระหายในการที่อยากจะพูดกับพระเจ้าเป็นยังไง ถ้าลูกเราไม่อยากคุยกับเราเลยพ่อแม่ที่รักลูกอึดอัดไหมคะ ถามอะไรก็ไม่ตอบถามอะไรก็ไม่พูดพอเราเดินไปคุยด้วยเขาเดินหนีเราจะรู้สึกยังไง ก็ให้นะไปพิจารณาเอาก็แล้วกันนะคะ เรากำลังถ้าเราไม่อธิษฐานเรากำลังหมางเมินต่อพระเจ้าเรากำลังถอยห่างในโลกฝ่ายวิญญาณในมิติฝ่ายวิญญาณเราไม่เห็นประโยชน์ในการอธิษฐานเราไม่เห็นคุณค่าเราไม่ให้ความสำคัญเราไม่เข้าใจในวัตถุประสงค์ที่พระเจ้าจะทำในชีวิตของเราด้วยซ้ำไป วัตถุประสงค์ที่สูงขึ้นต้องผ่านการสามัคคีธรรมเป็นหลักการของการอธิษฐานนั่นคือสิ่งที่เราจะตื่นเต้นก็คือเรื่องการอธิษฐานดังนั้นวัตถุประสงค์หลักของการอธิษฐานคือการสามัคคีธรรม ถ้าเราได้อธิษฐานเรากำลังได้สามัคคีธรรมกับพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่เรากำลังเชื่อมต่อเรากำลังติดต่อกับผู้ยิ่งใหญ่หลายคนดีใจที่เราได้ติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่ในประเทศชาติบ้านเมืองก็ตื่นเต้นแต่งตัวจะสวยงามตือรือร้นในการที่อยากจะไปต้อนรับในการที่จะนะไปใช้เวลากับคนคนนั้นแต่เราต้องอย่าลืมนะคะว่าเราต้องตื่นเต้นกับพระเจ้าเมื่อเราอธิษฐานพระเจ้าจะโปรดปรานเราตื่นเต้นนะเพราะว่าเราจะพบกับพระเจ้ามันเป็นการสามัคคีธรรมกับผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดคือพระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก เอเมนเพราะฉะนั้นจงจัดเวลาในเรื่องการอธิษฐานส่วนตัว และอธิษฐานส่วนรวม นะอย่างจริงจังจัดตารางในชีวิตประจำวันเพื่อจะสามัคคีธรรมกับพระเจ้าผ่านการอธิษฐาน แล้วชีวิตของเราจะเบ่งบานจากพระสิริหนึ่งไปสู่พระสิริหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราจะไม่ประเมินการอธิษฐานแต่เราจะประเมินเรื่องคำอธิษฐานสูงส่งเราก็คงทราบดีนะที่ประเทศเกาหลีเขาฟื้นฟูก็คือผ่านคำอธิษฐานจนพระเจ้าเยี่ยมเยียนทุกหน่วยงานองค์กรและเศรษฐกิจด้วยและถ้าเราที่เป็นลูกของพระเจ้าเราสนใจใส่ใจในการอธิษฐานเผื่อตัวเราเผื่อครอบครัวของเราครอบครัวของเราก็จะนะแม้ว่ายังไม่ตอบตอนนี้แน่นอนสิ่งดีจะไหลเข้ามาเพราะฉะนั้นเราต้องฉลาดไม่ทิ้งการอธิษฐานทั้งภาษาความคิดแล้วก็ภาษาถ้อยคำและภาษาแปลกๆเราให้ความสำคัญสำหรับพระวจนะ ถ้าพระคำบอกว่าภาษาแปลกๆสำคัญ ทำให้เราเจริญขึ้นเราต้องหิวกระหายแต่ยังไม่ได้รับต้องไปหิวกระหายเพื่อเราจะได้บัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และเราก็จะได้รับประโยชน์ตามที่พระเจ้าได้ทรงสัญญากับผู้เชื่อเราต้องเห็นประโยชน์เราต้องเห็นวัตถุประสงค์เราต้องให้ความสำคัญสรรเสริญแล้วขอบคุณพระเจ้านี่คือนะสิ่งที่เราจะต้องตื่นเต้นก็คือตื่นเต้นกับการอธิษฐานนี่แหละ ถ้าเราตื่นเต้นกับการอธิษฐานเชื่อเถอะคำตอบจะมาเรากำลังนะเปิดประตูนะให้กับพระเจ้าทำงานในชีวิตของท่าน ทำงานในคริสตจักรของท่าน ทำงานในชุมชนของท่าน ในเมืองของท่าน เรากำลังเชื่อมต่อกับสวรรค์ และอาณาจักรสวรรค์จะมาตั้งอยู่แน่นอน ให้ความสำคัญและตื่นเต้นในเรื่องการคำอธิษฐานอย่างต่อเนื่อง เราจะเห็นว่าบรรยากาศของเราจะเปลี่ยนไป จะเปลี่ยนตอนไหน เราก็ต้องรอว่าพระเจ้าจะทำอะไร ทุกครั้งที่มีการอธิษฐาน เราต้องมีการรอ แล้วก็พระเจ้าจะตอบเรา เราต้องเชื่อว่าพระเจ้าจะตอบเรา และเมื่อเรารักพระเจ้า พระเจ้าจะไม่ให้เราอธิษฐานผิด เราจะไม่อธิษฐานตามอำเภอใจของเรา เราจะไม่อธิษฐานให้พระเจ้าทำตามเนื้อหนังของเรา เราจะอธิษฐานให้พระเจ้าให้ชีวิตของเราทำตามพระประสงค์ของพระเจ้า สิ่งที่ไม่ได้มาจากพระเจ้า เราต้องปฏิเสธยกเลิกถอดถอนออกไป ทำไมเราทราบว่าไม่ใช่น้ำพระทัยพระเจ้า ก็พระคำไงคะ พระคำจะบอกเรา พระวิญญาณจะบอกเรา สิ่งที่เราอธิษฐานถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง เราเป็นคริสเตียนต้องอธิษฐานอย่างถูกต้องด้วยนะคะ ไม่ใช่ไปอธิษฐานขอผิด ขอเพื่อกิเลสตัณหาราคะ ขอเพื่อทำตามอำเภอใจของเรา เราไม่คิดถึงความบริสุทธิ์ความถูกต้อง หรือความชอบธรรมไม่ได้ ถ้าเรานะเข้มข้นไปกับพระวิญญาณ เดี๋ยวพระวิญญาณก็จะสอนเราในเรื่องนี้ และเราก็จะเป็นคนหนึ่งที่มีใจสะอาด เราก็จะเป็นพระพรที่นะยอดเยี่ยม คนอธิษฐานก็ได้รับพระพร คนที่เราอธิษฐานเผื่อก็ได้รับพระพร แผ่นดินที่เราอธิษฐานอวยพรก็ได้รับพระพร ให้เรามีความเชื่อว่าคำอธิษฐานของเราไม่ไร้ค่า แต่นะคะจะเป็นพระพรเสมอ ถ้าไม่สำคัญพระเจ้าไม่สั่ง เราต้องให้น้ำหนักกับคำสั่งของพระเจ้า จงอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอ ไม่ใช่เวลาที่เราเจอวิกฤตเจอปัญหาเราถึงจะเข้ามาอธิษฐานหรือเราจะนะค่อยมาเปิดปากอธิษฐานนะคะมาอ่าก็ยังดีนะคะที่ยังรู้จักพึ่งพระเจ้าแต่บางคนเวลาเจอปัญหาไม่อธิษฐานเลยก็เรากำลังปล่อยให้มารซาตานทำงานปล่อยให้มารซาตานเขาเรียกว่าเคลื่อนไหวในปัญหานั้นๆเราจำเป็นจะต้องต่อต้านต่อสู้และไม่เพียงแต่อธิษฐานเสมอเมื่อเจอปัญหาเราก็ต้องคุกเข่าเราก็ต้องพึ่งพาพระเจ้าด้วยนี่คือสิ่งที่เราจะต้องรู้คุณค่าในเรื่องคำสั่งของพระเจ้าให้เราอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอทั้งเจอวิกฤตทั้งไม่เจอวิกฤตทั้งเจอสิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดีเมื่อเราอธิษฐานเป็นการจัดการกับบรรยากาศที่แย่ๆและก็เปลี่ยนบรรยากาศนะคะถ่ายเทบรรยากาศฝ่ายวิญญาณ สรรเสริญแล้วขอบคุณพระเจ้าเพราะฉะนั้นจงนะคะให้เราตื่นเต้นในเรื่องการอธิษฐานทั้งส่วนตัวและส่วนรวมนะคะและเราจะได้รับประโยชน์มหาศาลและเราจะได้รับพระพรและเราจะเห็นพระเจ้าจะทรงนำเราเปลี่ยนทิศทางให้กับเราจากวิกฤตจะเป็นโอกาสจากอุปสรรคจะเป็นอุปกรณ์จากสิ่งร้ายจะกลายเป็นดีพระเจ้าทำได้ทุกสิ่งเมื่อเราเป็นคนชอบธรรมพึ่งพาพระเจ้าทอมใจพึ่งพาพระเจ้าเรื่อยไปเพราะเราไม่ได้ทราบทุกสิ่งแต่เมื่อเราอธิษฐานพระเจ้าจะเปิดเผยในเยเรมีย์บทที่สามสิบสามข้อที่สามบอกกับเราจงทูลเราเราจะตอบเจ้า เราจะเปิดเผยสิ่งที่ซ่อนสิ่งที่ยิ่งใหญ่ และพระองค์จะนำเราด้วยนะคะข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพระองค์ขอบคุณพระองค์สำหรับพระบิดาผู้ทรงชอบธรรม ผู้ทรงยิ่งใหญ่พระสิริยิ่งใหญ่ของพระองค์ความยิ่งใหญ่ของพระองค์ปกคลุมเมื่อทุกครั้งที่เราอธิษฐานและเราก็จะเห็นคำตอบเราก็จะเห็นการทรงสถิตเราก็จะเห็นชีวิตของเราจำเริญขึ้นชนะทุกอุปสรรคปัญหาเมื่อเราลุยข้ามน้ำน้ำไม่ท่วมลุยข้ามไฟไฟไม่ไหม้เพราะเราเป็นคนที่เชื่อมต่อกับพระเจ้าเสมอเป็นคนที่ทอมใจอธิษฐานเสมอเป็นคนที่พึ่งพาพระเจ้าเสมอเราจะไม่หวั่นไหวเราจะไม่กลัวเพราะว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่สถิตอยู่กับเรา พระคำของพระเจ้าจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราจากพระสิริหนึ่งไปสู่พระสิริหนึ่งฤทธิ์เดชฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าในการที่เมื่อเราคุกเข่าอธิษฐานเมื่อเราพึ่งพาพระเจ้าจะพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทำงานอย่างไม่ธรรมดาในชีวิตของคนคนนั้นขอบคุณพระองค์ล่วงหน้าสำหรับสิทธิพิเศษที่พระเจ้าให้เราได้พูดกับพระองค์อธิษฐานกับพระองค์ได้พูดภาษาแปลกๆได้สามัคคีธรรมกับพระองค์ในระดับที่ลึกซึ้งเราขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์เรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เอเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ